เซลฟี่มรณะ หน้ากระจุย ถ่ายเซลฟี่คู่กับปืนบรรจุลูก โอ้แม่เจ้า ปืนและเซลฟี่ไม่ได้สร้างมาให้เป็นของคู่กันนะจ๊ะ เมื่อไหร่คนจะจำกันได้สักทีนะ ชายชาววอชิงตันคนหนึ่งกำลังเพลิดเพลินกับการถ่ายเซลฟี่คู่กับปืนและแฟนสาวในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และเขาก็ต้องจ่ายบทเรียนสอนใจครั้งสุดท้ายด้วยชีวิตของตัวเอง ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ชายนิรนามรายหนึ่ง นึกอยากจะถ่ายเซลฟี่คู่กับปืนพกจุดสี่ห้าของเขา และแฟนสาวนานหลายชั่วโมงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีรายงานว่าเขาได้บรรจุลูกกระสุน สลับกับการเอากระสุนออกจากปืนระหว่างการถ่ายรูปเพื่อเพิ่มความหลากหลาย บทเรียนราคาแพงเริ่มขึ้นเมื่อเขาลืมไปว่าปืนที่ใช้อยู่ได้ผ่านการบรรจุกระสุน ก่อนที่เขาจะถ่ายเซลฟี่ของใบหน้าตัวเองถูกกระสุนระเบิดกระจุยจนถึงแก่ชีวิต รู้สึกว่าปี สองพันสิบห้า เนี่ยจะเป็นปีเซลฟี่มรณะที่มีผู้เสียชีวิตจากการถ่ายเซลฟี่หลายรายเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นที่ลื่นตกบันไดที่ทัชมาฮาลขณะที่ถ่ายเซลฟี่ ไหนจะมีคนโดนปลาฉลามกัดขณะถ่ายเซลฟี่ อุบัติเหตุสลดใจครั้งนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเซลฟี่โง่สำหรับปี สองพันสิบหก ลองมานับกันดูนะว่าปีนี้จะมีเซลฟี่ง่อยๆเกิดขึ้นอีกกี่ครั้ง และความคิดสร้างสรรค์ในการถ่ายเซลฟี่มรณะในปีนี้จะพัฒนาไปถึงขั้นไหน เหนื่อยใจจัง ว่าแต่คุณผู้ฟังอย่าถ่ายรูปเซลฟี่กับปืนกันนะคะ ถ้าอยากถ่ายเซลฟี่ประหลาดแค่คิดก็พอแล้ว ลองมาคิดกันดูดีไหมว่ายังมีอะไรที่ไม่น่าทำขณะถ่ายรูปเซลฟี่ ฝากข้อความไว้ให้ก้อยด้วยนะ